อ่า สวัสดีครับ พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel นะครับ วันนี้จะพามาเล่นเกม เยลลี่พิษนะ เย้ เหมือนที่เวลาเราเห็นคลิปในตามโซเชียลนะครับ ที่เขาจะวางเยลลี่ไว้ มีอันหนึ่งที่จะถูกทำให้มันแบบเยะๆนิดนึง ใครไปกินโดนก็ตาย แต่พี่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรอะไร อันนี้คืออะไร ใบกะเพรา เงินเหรอครับ Robux ฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะครับ ทำไงครับ ไม่เคยเล่นมา ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นไง พี่อาจจะแพ้เขาก่อน อุ้ย คนนี้ชนะมาสี่ตาแล้วใช่ไหมเนี่ย มีไฟบนหัวเขาอ่ะ เลือกขนมหวานที่ทำให้เป็นพิษ เลือกแล้ว กำลังรอผู้เล่น เอาแล้วครับ พี่จะกินโดนไหมนะ รอผู้เล่นอีกคนหนึ่งเขาเลือกนะ ว่าเขาเลือกอันไหนเป็นพิษ แต่พี่เลือกไปแล้วอ่ะ อ่า เพื่อรับประทานเหรอ เอ้า อันนี้ ปกติ อ่า ไม่ตาย ไม่ตาย อืม ปลอดภัย ตายไหม ยังอยู่ อ๋อ ถ้าปลอดภัยได้ตังค์นะ ได้ตังค์ ก็แต่เราเอาตังค์ไปทำอะไรนะ อืม ตายไหม เหลือตั้งเยอะนะ จะรีบตายไปไหน <laughs> เฮ้ย ตายไหม โอ้ยังรอดอยู่ เฮ้ย อันไหนเป็นเยลลี่พิษเนี่ย อ๋อ อันนี้ เฮ้ย ยังรอดอยู่ ฮึบ ฮึบ คนนี้ชนะมาสี่ตาแล้วอะ เราจะโดนก่อนไหมนะ อืม โอ้ยยังรอดอยู่ เฮ้ย ทำไมมากินมุมนี้อ่ะกินมุมนู้นน่ะ เอาแล้วไงเลขไหนอ่ะอันนี้เอา ตายไหม ยังอยู่ <laughs> เฮ้ย ยังรอดอ่ะ โอ้ยมันอันไหนไม่รู้อ่ะเอ้า ตายไหม เฮ้ยยังอยู่ ใกล้จะหมดแล้วเฮ้ย กินไม่โดนกันเลยอ่ะ เฮ้ย มันอันไหนอะทีนี้ อืม ตายยังอยู่ เฮ้ย ที่ว่าอันหน้ามันนั่นแหละ ไหมนะ เฮ้ยเลือกยาก ตายไหม เฮ้ยยัง ยังไม่ตาย เฮ้ย โอ้ my god ทำไงเนี่ย เอา ตายไหม เฮ้ยเหลือสามอัน เออเรียบร้อย <laughs> โอ้ย เกือบแน่ เย้ โอ้ยได้ตังมา ร้อยสิบห้านะครับ นั่นคือได้ตังมาแล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ได้ตังมาแล้วเอาไปทำอะไรครับงงเลย เปลี่ยนไหมเนี่ยไม่มี อ๋อนี่ไงเห็นมีตรงเนี้ยอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ไงครับ ใช้ตังค์นะ อ๋อเนี่ยมาซื้อพวกนี้ไป ทำอะไรอ๋อเปลี่ยนรูปร่างขนมแน่เลยใช่ไหมนะ พี่ยังตังค์ไม่พอนะพี่ไปเล่นอีก อืมมา หาตังค์ครับหาตังค์ไปลองซื้อถังนะมา อันไหนคือเยลลี่พิษ ที่เหลืออันเดิมอะ ทำยังไงอะถ้าเลือกต้องการคนอื่นป่วยต้องเสีย Robux เอาละ กินเลย นี่กินอันแรกแล้วตายจะเป็นไปได้ไหม <laughs> โอ้ย พี่เลือกอันเดิมอ่ะ จะมีคนกินอันเดิมของพี่ไหมเฮ้ย ปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ย อัน อันไหนเป็นเยลลี่พิษเนาะ ปลอดภัย อืม โอ้ย ยังอยู่ เฮ้ย ปลอดภัย อันไหนอ่ะ เอ้ย <laughs> อันไหน โอ้ ปลอดภัย ตายไหม เฮ้ย ยัง กินตรงกลางกันหมดเลย เฮ้ย อย่าบอกนะ อยู่ริมริม กินตรงกลางกันหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันอยู่ริม เอาแล้วไง ทำไมมันข้ามมากินฝั่งเรา เอาแล้วไง อันนี้เอา เอ้ย ตดแตก <laughs> เยลลี่พิษ <laughs> ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ สี่อันนั้นพี่เลือกปุ๊บตายปั๊บเลย แม่ มีตังสองร้อยเอง เราต้องพยายาม เดี๋ยวเราจะพยายามเล่นเพื่อซื้อถังนะครับ เราต้องไปต่อ เอาละ เขาจะกินขนมกัน ออกไป เลือกละ อันนี้ดีกว่า เอาอันกลางๆมั่ง เอาแล้ว อืม โอ้ รอด เออ ยังรอด อืม ถ้าดูจากเลขก็เสี่ยงอยู่นะ ทำไมเลือกช้าล่ะ เอ้ย นิดเดียว เกือบโดนของเราแล้ว โอ้ยังรอดอยู่ เก็บตังค์เก็บตังค์ เอ้ย หายไปจากโต๊ะปะเนี่ย หลุดไปแล้วมั้ง อ่า หลุดไปแล้วมั้ง แล้วเราจะชนะได้ไหม ได้ตังค์ไหม ไม่แน่ใจ เฮ้ย ยังกินอยู่อ่ะ แต่ร่าง ร่างหายไป หรือว่าเขาแหลกหรือยังไง นั่นไง โอ้ ไม่ได้ตังค์เลย ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า โอ้โหคนนี้ชนะหนึ่งโถ เอาละ จะลองซื้อถังให้ได้นะ อืม มาเลือกอันเดิม ฉีดน้ำกะเพราเข้าไปในเยลลี่ อย่างนี้ไหม โอ้ย อืม อืม ปลอดภัย ยังไม่ตาย โอ้ย โอ้ย ไม่น่าเชื่อ อะไรอ่ะ เหลือเต็มโต๊ะ <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้โห ดวงพี่สุดยอดเลย เหลือเต็มโต๊ะตายซะงั้น โอ้ my god ดวงอะเนาะ อุ้ย เบอร์เกอร์ ของพี่คนนี้เป็นเบอร์เกอร์ เราเลือกเบอร์สิบเหมือนเดิม โอ้เบอร์เกอร์น่ากินนะ เอาเลยครับ เลือกก่อนเลยครับ อืมนึกว่าอันแรกก็ปูดเลย ท้องเสีย อืม คนนี้กินเร็ว เมื่อกี้พี่โดนอันนี้ พี่เลือกอันนี้อีกทีดิ เออ ยังรอดอยู่ เฮ้ย ปูด เออ โดนไปสิอ้ายโอ้ย เดี๋ยว เนี่ย ถังเค้กชีส อ๋อ เราซื้อชีสก็ได้ แล้วเอาถังมาทำไม กินเหรอ อ๋อ ถังขนม น่าจะเป็นเปลี่ยนหน้าตาขนมเรานะ งั้นวันนี้ต้องรออีกแปดชั่วโมง ถ้างั้นเราจะซื้อชีสแล้วกันนะ อ่ะ อีก อีกแค่ยี่สิบดอลนะ เราก็จะได้แล้ว เอาละ คนนี้นั่งแล้ว เรานั่งเลย นั่งเลยครับ นั่งเลย เอา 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 ต้องการอีกยี่สิบดอล จะได้ชีส พี่เรื่องเดิมดีกว่า รู้สึกมันตรงกลางดี เอาอีกแล้ว อ่า เยลลี่พิษครับ โอ้ย น่ากินจังเลย เยลลี่ เอาแล้วนะ ตายไหม นี่ถ้าหยิบอันแรกแล้วปูดได้นี่ <laughs> ดวงสุดยอดจริงนะ เราต้อง โอ้ ยังรอดอยู่ นึกว่าจะปูดแล้ว ท้องเสีย อืม เฮ้ย ยังอยู่ อ๊บ เขาไม่ยอมกินอันที่ ที่อุตส่าห์หลอกล่อเขากินตรงนั้นแล้วนะ เอ้า อันนี้พี่เคยแพ้เพราะอันนี้ ยังรอด ได้ตังค์ซื้อชีสละ ทำไมเขากินแต่ฝั่งนั้น ถ้าชนะจะได้เงินเยอะนะครับ ได้ต้องร้อยดอล ชนะ ได้ถึงร้อยบาทเลยนะ เฮ้ย เอ้า ยังรอดอยู่ กินตรงกลางสิ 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 ตรงกลางไง เลือกสิ ตรงกลางอ่ะ เลือกตรงกลางสิ เลือกตรงกลาง ตรงกลางสิ อ๋อให้ไปกินอันไหนอ่ะ เอ้า ตูด ยังรอดอยู่ เราจะกินอันไหน อันไหนเยลลี่พิษเนี่ย ของพี่อยู่กลางโต๊ะเลย ลุ้นมากเลย อ่า เรียบร้อย เอ๊ะ <laughs> ชนะอีกแล้ว <laughs> อ่า เนี่ยพี่ขอเปลี่ยนนะ เอาชีสดีกว่า ชีสนะครับ ซื้อชีสแล้ว นี่ไง อ๋อ นี่คืออะไรลูก ใบกะเพราไม่เข้าใจ ไม่ ไปเล่นกับคนอื่นสักทีนึงนะ เป็นชีสแล้ว นั่งรอหน่อย ไงครับ มีคนมาเล่นกับผมไหม ใครอยากกินชีสไหมครับ อ๋อ มาแล้ว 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 โอเค อลิตา ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด อ่า นี่ครับ พอเราไปซื้อ skin เยลลี่ใหม่นะ ก็เนี่ยครับ ของพี่เป็นชีสละ พี่เขาเลือกอันเดิม สิบ รู้สึกว่าตรงกลางจะดักได้หลายคนเลย ถ้าเรียมริมเนี่ยช้ามาก แสดงว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกกินตรงกลางก่อน พี่ก็เลือกตรงกลางนะ <laughs> เนี่ย อย่างพี่จะชอบเลือกสิบห้า นี่ถ้าเจอคนชอบเลขสิบห้าก็คือตายเลยนะ ตั้งแต่ทีแรก ที่ว่าเลือกเลขที่สวยๆอ่ะมีผลนะ คนน่าจะหยิบ พี่ต้องสุ่มก่อน เอ้า โอ้ ยังรอดอยู่ อุ้ย กินอันมุมเลยนะ อุ้ย กลัวตายเร็วอ่ะ <laughs> มันดูแบบ ดวงกุดอะ ดูดวงไม่ดีอ่ะ <laughs> เวลาตายเร็ว อืม อืม ยังรอดอยู่ อืม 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 อันไหนเยลลี่พิษเนี่ย เอ้ย ยังอยู่ เอ้ย เหมือนมันกินแต่สีแดงเลยนะ ไอคนเนี้ย เอ้ย ยังรอดอยู่ เฮ้ย มันกินแต่สีแดงจริงด้วย มันไม่กินชีส เรากินชีสอ่ะ เฮ้ย ยังอยู่ ไอ้คนนี้มัน มันน่าจะหลอกล่อให้เรากินแดงไหมนะ เฮ้ย ยังอยู่ เฮ้ย คนนี้ไม่กินแต่แดงจริง งั้นเราหนีไปชีสดีกว่า เฮ้ย ยังอยู่ คนนี้กินแดงแน่ ไอ้มันกินอันของเรา <laughs> ไอ้ได้ตังค์ เดี๋ยวไปดูนะครับ ต้องมาดูเป็นทุกวันนะ มันก็คงมีของให้เราซื้อเยอะๆครับ อ้าว พี่ก็ อ้า นี่อะไรอ่ะ หมุนเหรอ ไม่ได้มีสิทธิ์หมุนครับ <laughs> ไม่มีสิทธิ์หมุน ก็สนุกดีนะครับ เกมผ่อนคลายนะ ใครอยากจะมาลองลุ้นนะ ของพี่ก็เนี่ย ตาแรกแล้วพี่เล่นซะ เหลือแค่สามอันเองอ่ะ ลุ้นจนสุดทางเลย อย่างคนนี้เขาขนมเป็นอะไร โอ้ เยลลี่หมี คนนี้เป็นเยลลี่หมีนะ ขนมเขา มีคนมีแบบแปลกๆไหม อืม คนเนี้ย เบอร์เกอร์ คนที่เล่นกับเราไง คนเนี้ย ขนมก็คืออะไร เอาชีสกับ อืม อะไรอ่ะ <laughs> เขาปั้นหรือเปล่า นี่ครับ น้องๆ มาเล่นกันนะ สนุกครับ โอ้โห มีคนนี้ชนะต่อเนื่อง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง ทำได้ยังไง สุดยอดเลย อ่า ดูนะครับ ก็คือ เข้ามาเล่นแข่งนะ ยิ่งชนะบ่อยเรายิ่งได้เงินเยอะนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อ skin นะ skin เยลลี่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเยอะเลย ก็น่ารักดีนะครับ สนุกมากๆนะ ยังไงน้องๆคนไหนอยากเล่นนะครับ ตามพี่เข้ามาเล่นเลยนะ เดี๋ยวพี่ เอ่อ พิมพ์ชื่อเกมทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม Euro Channel ห้าห้า ด้วยนะครับ search แล้วก็จะเจอคำว่า Euro Channel รูปหมีตุ๊กตาหมีหนึ่งตัวนะ วันนี้พี่ไปก่อนนะครับ ไว้มาเล่นกันใหม่นะ บ๊ายบาย